และต้นเหตุในการเสียตังของดิฉันในครั้งนี้ก็คือ กรอบโปรไฟล์วิบวับที่ทำให้ฉันนั้นใจสั่นอยากได้มาประดับตกแต่ง ID ของดิฉันนะคะ ทุกคนเราก็เลยจัดการสุ่มสกิน Full Moon Party นะคะ ทุกคนให้ครบเราจะได้เอาไปแลกกรอบโปรไฟล์เนาะแล้วก็มาเริ่มสุ่มกันที่สกินของไวโอเลตกันเลยนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็สุ่มแบบรัวๆ สุ่มแบบไม่ต้องกลัวคูปองหมด เย้ทุกคนในที่สุดเราก็ได้สกินไวโอเลตมาแล้วนะคะทุกคน แล้วต่อไปเรามาลดราคาสกินของโอเมนกันว่าจะได้ลดสูงสุดเท่าไหร่เอ่ย ลดสูงสุดได้ 65%นะคะทุกคนแล้วก็จัดการซื้อมาเลยในราคา 318 คูปอง และนี่คือสกินที่ฉันอยากได้มากที่สุดก็คือสกินของคุณมีนานะจ๊ะทุกคน แล้วก็มาสุ่มกันว่าเราจะเกลือแค่ไหนนะคะทุกคน แต่รู้สึกว่าอันนี้เราจะสุ่มแบบว่ารัวๆรัวๆแบบเกลือมาก <laughs> เกลือมากนะคะ อันเนี้ย แล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆเลยค่ะ เมื่อไหร่จะได้นะ อ่ะ รอ กดรัวๆ มายัง มาหรือยัง เอายังไม่มา ครั้งนี้ต้องได้แล้วปะเอายังไม่ได้อีกหรอ ต้องได้แล้วมันต้องการันตี มายังครบยังครบแล้วค่ะทุกคน ในที่สุดเราก็ได้สกิน Full Moon ของคุณมีน่ามาแล้วนะจ๊ะทุกคนสวยงามมาก ฉันชอบ I love I love Mina และเดี๋ยวเราจะไปรับสกินโอเมนกับไวโอเลตกันก่อนนะคะทุกคนโหสกินโอเมนก็คือสวยมากค่ะทุกคน แต่ฉันไม่มีตัวนะ ก็เอามาไว้ประดับไว้ก่อนเนาะ <laughs> ยังไม่มีตัวละครโอเมนเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยซื้อที่หลังเก็บตังค์ก่อน เก็บเหรียญก่อน แล้วก็นี่สกินของคุณไวโอเลตนะคะ ก็คือสวยมาก แล้วก็ได้กรอบโปรไฟล์ด้วยนะนี่ทุกคน และอันนี้ก็จะคิดว่าเป็นของแถมก็แล้วกันเนาะ <laughs> นี่ก็คือที่ฉันอยากได้ที่สุดก็คือกรอบโปรไฟล์นะคะทุกคนค่ะ ที่ฉันก็เลือกเป็นอันนี้เลยก็แล้วกันเนาะ นี่ก็คือแบบวิบวับมีแบบหิมะนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้โปรไฟล์ของฉันก็สวยงามขึ้นมากแล้วนะคะ ทุกคนแล้วจากนั้นเราก็เอาคุณมีน่ามาประดับไว้หน้าโปรไฟล์ของดิฉันค่ะ สวยมากนะแม่ เอามารีวิวสกินให้ครบทั้ง 3 ตัวกันก่อนนะคะทุกคนอันนี้สกินของคุณมีน่านะจ๊ะทุกคนก็โหอลังการมากแม่สวยงามเหมาะกับเงินที่ฉันเสียไปหรือเปล่านะ เอ้ยนี่ทุกคนถ้าวาร์ปก็คือมีมังกงมังกือด้วยนะโอ้โหสวยมากจ้า แล้วต่อไปก็มาสกินของคุณไวโอเรสนะจ๊ะทุกคนก็สวยอยู่นะนี่นะคะทุกคนสกิล1สกิล2สกิล3ก็จะเป็นประมาณนี้เลยต่อไปสกินของคุณโอเมนนะจ๊ะทุกคนก็สวยนะดูเท่ด้วย ทุกคนฉันลืมใช้การ์ดขั้นสูง โอ้โห ถ้าเกิดใช้นี่น่าจะเสียคูปองน้อยลงกว่านี้อ่ะ